สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่เกมถังซาน MMO อาร์ พี จี นะครับ อยากได้กระบี่ทำอย่างไรนะครับ ก่อนอื่นนะครับเรามาดูที่กิจกรรมของเขาก่อนนะ เปิดเข้ามานะครับ ถ้าหากว่าเราอยากได้กระบี่เนี่ย เราจะต้องทำตามเงื่อนไขอย่างน้อย แปด เงื่อนไขนะครับ ซึ่งตอนนี้ผมทำไป ห้า แล้วนะ เงื่อนไขของเขาก็จะอยู่ประมาณนี้ครับ ให้เราไปกดดูนะ แต่ว่าเอาหลักๆเลยเปล่า หลักๆเลยนะครับ หลักๆของมันก็คือการเพิ่มกระดูกวิญญาณแล้วก็ตีบวกกระดูกวิญญาณนะ อัพพลังให้เยอะๆ ให้ถึงขั้นตามที่เขากำหนดนะครับ จะไปฟาร์มที่ไหนล่ะ ฟาร์มที่นี่ฮะ กดเข้าไปที่แผนที่นี้นะฮะ จากนั้นเราก็กดมาที่หน้าที่สามนะครับ ก็จะมาเจอกับตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นการประลองให้เราเข้ามานะครับ เข้ามาประลอง เราจะเข้ามาประลองนะครับ เราจะต้องมีพลังนะ อย่างน้อยก็ หกหมื่นห้าพัน ขึ้นไปนะครับ ก็คือระดับ สี่สิบห้า ขึ้นมานะนะครับ ก็จะสามารถลงได้นะ ก็ลงแข่งกับคนนี้ คนนี้ คนนี้นะครับ เขาก็จะ drop ของที่แตกต่างกันออกไปนะครับ ในส่วนของกระดูกวิญญาณก็เช่นเดียวกัน แต่ว่าก่อนที่จะได้ทักษะที่สองมานะครับ เราจะต้องเลื่อนระดับจนถึงระดับ ห้าสิบเอ็ด ก่อนนะ อ่ะผมจะไปพาไปดูนะครับ ว่าวิญญาณยุทธที่สองเนี่ย ถ้าเราอยากจะได้เนี่ย เราจะต้องทำยังไงนะครับ ก่อนอื่นให้เราเข้าไปที่วงแหวนนะครับ แล้วก็เลือกตัวที่สองนะ ไอตัวที่สามก็จะมีวิญญาณยุทธอยู่ข้างล่างเนี่ยสองอันนะครับ เราจะทำการเปลี่ยนนะครับ เรากด แล้วก็จะมีให้เปลี่ยนตรงนี้ อ่า พอผมกดเปลี่ยนนะครับ คอยดูนะ ถ้าหากว่าเรายังทำไม่ได้เนี่ย มันจะไม่ปลดล็อกให้นะ โอเค ตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ในทางเลือกแล้วนะครับ ทางเลือกวิญญาณยุทธที่สองนะครับ จะมีหญ้าเงินคราม กระต่ายอรชรนะครับ ยักษ์ขาว เอ่อ ชะมดเนี่ย หอแก้วนะครับ อันนี้เฟิง เอ่ย ไม่ใช่ของหมาของจินอะอะไรนะ ฟินิกซ์เพลิงใช่ไหม จะสังเกตว่านะครับ กระบี่เนี่ยมันยังถูกล็อกอยู่ฮะ เห็นไหม มันไม่สามารถกดได้นะครับ เพราะว่ายังไม่ได้ปลดล็อกนะ เราต้องไปปลดล็อกก่อน อืม ต้องไปปลดล็อกก่อน ทีนี้เราไปดูอะไรอะเรื่องของการ์ดทักษะดีกว่า ยังมีคนไม่เข้าใจนะ การ์ดทักษะกับวิญญาณยุทธที่สองเนี่ยมันคนละอย่างนะ คือการ์ดเนี่ยเราได้มาปุ๊บเนี่ยเราใช้ได้เลยนะครับเนี่ยอย่างผมเนี่ยผมมี อ่า ตอนนี้มีระเบิดวงแหวนใช่ไหม ถ้าหากว่าจะเปลี่ยนก็กดมาที่ตรงนี้แล้วก็มาที่การ์ด เลือกอันที่สี่นะครับ เป็นการ์ดทักษะแล้วก็กดเปลี่ยนออกมานะครับ ก็จะมีเป็นกระบี่เฉินซินนะครับ แล้วก็ไอ้ทักษะนี้ผมยังไม่ได้เคยลองเลยนะ เดี๋ยวจะลองอยู่นะครับ อ่ะ กดเปลี่ยนเป็นกระบี่ ปั๊บ นี่ ทีนี้เราก็จะได้กระบี่แล้วครับ วิธีใช้ก็กดชาร์จ ก็จะเป็นกระบี่ เปี้ยง แบบนี้ แต่ว่ามันจะไม่มี skill ของกระบี่เลยเห็นไหม เอาง่ายๆก็คือไปบวกพลังให้เยอะๆนั่นแหละ ทางลัดเลยคือไปลงแข่งไอเนี่ย เนี่ยไปลงแข่งไอเนี่ยนะครับ ทางลัดเลย ถ้าทำได้เนี่ยได้อย่างไว ไม่ใช่แค่ได้ของกระบี่ด้วยนะ เพราะว่ามันมีของถังเฮ่าด้วยนะครับ กิจกรรมของถังเฮ่ามันไม่ได้มีอันเดียวนะ เนี่ยมันมีไอ้นี่ด้วยครับ เวลาที่เราไปลงแข่งอ่ะ เนี่ยมันจะปลดล็อกไอ้พวกเนี้ย แล้วไอ้พวกนี้เอาไปทำอะไร ไอ้พวกนี้ก็เอาไปบวกบวกบวกกระดูกวิญญาณอ่ะ ผมลงแข่งแค่กี่สนาม เดี๋ยวไปดูดิ อ่า ผมลงแข่งแค่กี่รอบ ผมลงแข่งแค่ห้ารอบนะครับ ผมปลดล็อก แบบ เยอะมากเลย เนี่ย ตอนแรกอะวันนี้นะ วันนี้นะ วันนี้ผมยังไม่ถึงยี่สิบเลยนะครับ พอผมลงแข่งห้าสนามเนี่ยผมมาถึงหนึ่งร้อยเลย เห็นไหมอย่างไวนะฮะ ไวมาก แนะนำแนะนำให้ไปทำ ถ้าหากว่าทำจนถึงระดับสูงสุดแล้วเนี่ย ก็จะได้กระดูกวิญญาณครับ นี่ เอส อาร์ ด้วย โคตรแจ่ม โอเค ประมาณนี้นะ ส่วนรายละเอียดนะถ้าจะลงลึกรอคลิปหน้าแล้วกัน เพราะว่าตอนนี้ผมก็ยังไม่สะดวกนะครับ แต่พอดีว่ามันนั่งว่างๆอยู่ มันว่างหน่อยแต่ว่างไม่นานหรอก อ่าลองทำดูนะครับ ลองทำดูนะ